ข้อความในสังยุตตนิกายนิทานวรรคโอปัมมสังยุต ว่าด้วยอานิสงส์เมตตาเจโตวิมุตติ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถีณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สกุลใดสกุลหนึ่งมีสตรีมากมีบุรุษน้อยนะเราต้องนึกถึงภาพสมัยโบราณนะไม่ใช่สมัยนี้สมัยโบราณที่บ้านเมืองไม่ได้มั่นคงอะไรเท่านี้นะ ที่มีบ้านที่มีสตรีมากมีบุรุษน้อยสกุลเหล่านั้นย่อมถูกพวกโจรผู้ขโมย ด้วยหม้อปล้นได้ง่าย นะเขาก็มีโจรที่ไปปล้นนะง่ายฉันใด ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่เจริญเมตตาเจโตวิมุตติไม่กระทำให้มากแล้วภิกษุรูปนั้นย่อมถูกพวกอมนุษย์กำจัดได้ง่ายฉะนั้นเหมือนกันนะก็แสดงว่าศัตรูที่เรามองไม่เห็นตัวเนี่ยนะที่เป็นพวกอมนุษย์นั้นมีอยู่นะ ชีวิตที่เรากำลังเป็นไปอยู่เนี่ยซึ่งเรามีแต่ตาเนื้อมองเห็นคนด้วยกัน นะ แล้วก็ถ้ามีตา ทิพย์เป็นต้นเนี่ยนะก็จะมองเห็นพวก นะอมนุษย์ ทั้งหลายแหละเนี่ยนะนับตั้งแต่เขาเรียกว่าปังสุปีศาจนะปีศาจคลุกฝุ่นว่างั้นเถอะก็คือพวกเปรตพวกอสุรกายหรือพวกยักษ์พวกเทพพวกรุกขเทพอากาศเทพเป็นต้นเนี่ยนะฉะนั้นอมนุษย์เนี่ยนะมากกว่ามนุษย์ ในภพภูมิ31มนุษย์มีภูมิเดียว ที่เหลือ30เป็นอมนุษย์เกือบทั้งนั้นเลย <laughs> ฉะนั้นในภพอื่นๆเนี่ยมีมากกว่านะเพราะฉะนั้นพวกอมนุษย์สามารถที่กำจัดได้ง่าย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสกุลเหล่าใดเหล่าหนึ่งมีสตรีน้อยมีบุรุษมากสกุลเหล่านั้นย่อมถูกพวกโจรผู้ขโมยด้วยหม้อปล้นได้ยาก แม้ฉันใดภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากแล้วภิกษุรูปนั้นย่อมเป็นผู้อันอมนุษย์กำจัดได้ยาก เพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นดุจยานกระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัยให้มั่นคง สั่งสมปรารภด้วยดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ สิกขาในศาสนานี้มีเท่าไหร่นะ มี3สูตรนี้สิกขาไหน สิกขาไหนนะ อธิจิตตสิกขานะการเจริญเมตตาเป็นอธิจิตตสิกขาเพราะทำจิตให้ยิ่งให้จิตเป็นไปกับกุศลมากๆนะศึกษาเรื่องเมตตาเนี่ยนะถ้าขณะที่บริหารไม่ให้โทสะเกิดขณะนั้นเป็นอธิศีลสิกขาแต่ถ้าสามารถทำเมตตาให้เกิดทำให้บ่อยสืบเนื่องเป็นอธิจิตตสิกขา
ภัยจากมนุษย์เนี่ย แล้วเรามองไม่เห็นนี่นะ ก็แสดงว่าบางครั้งนี่นะ ผู้ที่รับภัยเนี่ย ไม่มีใครรู้เลย
เจริญพรจะไม่มีใครรู้
ว่า นี่ภัยมาจากไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ไหม
สมมุติว่าเราขับรถงี้นะ
เจริญพร
คนที่ตายไปแล้วก็ไม่สามารถบอกได้ใช่ไหม
เจริญพรได้
ว่า มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจริญพร
อาจจะเกิดจากภัยอมนุษย์ก็ได้ใช่ไหมครับ
เจริญพรใช่ คือในเรื่องของ อมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะก็มีสองฝ่ายเนี่ยนะ มีทั้งที่เป็นศัตรูและมีที่เป็นมิตรด้วย นะถ้าคนที่มีบุญนะพวกเทพที่มีบุญก็จะรักษา นะถ้าหากว่าคนมีศีลมีธรรมเป็นต้นเนี่ยนะพวกเทพที่ดีๆเขาก็จะดูแลรักษาเขาก็จะช่วยป้องกันอมนุษย์นั้นๆด้วย นะเขาก็จะช่วยดูแลกันนะแต่ถ้าหากว่า คนที่ไม่ค่อยมีศีลมีธรรมแล้วเนี่ย นะอมนุษย์ที่ไม่มีศีลด้วยกันก็จะรักษา นะก็จะชอบก็จะไปกันใหญ่เหมือนกันนะ พันเทวดาเนี่ยนะ ก็ไปจากไหนล่ะก็ไปจากมนุษย์นี่แหละ พันเทวดาที่สัมมาทิฏฐิก็มีที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็มีนะ อีกสูตรหนึ่งนะว่าด้วยการให้ทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี น่าใครที่ไปเชตวันมาแล้วเนี่ยนึกออกง่ายเลยนะฟังสูตรเหล่านี้น่าจะประทับใจนะ เชตวันอีกแล้ว เพราะพระองค์อยู่จำพรรษาที่เมืองสาวัตถี25พรรษา นะเพราะฉะนั้นพระสูตรส่วนใหญ่ก็มาจากสาวัตถีเหมือนกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ ในเวลาเช้า นะ หม้อใหญ่ๆเลยเนี่ยหม้อเบอร์40ขึ้นไปอ่ะ ใหญ่ๆมากเลย ผู้ใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง ผู้ใดพึงให้ทานประมาณ100หม้อใหญ่ในเวลาเย็น ผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้า โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยงโดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็นโดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค การเจริญเมตตาจิตนี้มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้ว3 ครั้งในวันหนึ่งนั้น นะ เพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นประดุจยาน กระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัย ให้มั่นคง สั่งสมปรารภด้วยดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละนะอานิสงส์ของการเจริญเมตตาเนี่ยนะ แต่คำว่าเมตตาที่มีอานิสงส์มากกว่านี้ก็คือหมายถึงเมตตาจิตตังอัปปนาปัตตะนะต้องเป็นอัปปนานะ ไอ้ที่ว่าเมตตาจิตชั่วหยดน้ำนมแม่โคเนี่ยนะก็ต้องเป็นอัปปนาว่างั้นเถอะสามารถที่จะเจริญกว้างใหญ่ไพศาลได้ อีกสูตรหนึ่งนะในสัตติสูตรนะ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเชตวันอีกนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หอกมีใบอันคม นะเคยเห็นหอกนะ ใบบางๆอ่ะคมถ้าเฉือนใครก็เลือดออกเลย นะมีใบอันคมเนี่ยนะถ้าบุรุษพึงมากล่าวว่า จักงอเข้าจักพับจักม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมนี้ด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือดังนี้เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเป็นผู้สามารถเพื่อจะงอเข้าเพื่อจะพับเพื่อจะม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมโน้นด้วยฝ่ามือหรือด้วยกำมือได้หรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะว่าการที่จะงอเข้าและจะพับ และม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมด้วยฝ่ามือหรือด้วยกำมือกระทำไม่ได้ง่ายมือเปล่าๆเนี่ยนะจะเอา งอดาบคมๆนี่จะเป็นไปได้ยังไงเนาะเนี่ยมือก็เสียหายหมดแหละ ก็แหละบุรุษนั้นเพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียวแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นประดุจยานกระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัย ให้มั่นคงสั่งสมปรารภด้วยดี ถ้าอมนุษย์จะพึงกระทำจิตของภิกษุนั้นให้ฟุ้งซ่าน อมนุษย์นั้นพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียวฉะนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นประดุจยานกระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัยให้มั่นคงสั่งสมปรารภด้วยดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ